สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณในวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตก และเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปอ่ะมากันที่วันถัดมาค่ะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวานะคะถ้าใครสนใจเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็สมัครมารับแค่สิบที่นั่งเท่านั้นจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าเต็มแล้วก็ไม่รับแล้วอ๋ออารมณ์นั้นนะจ๊ะ รุ่นที่แปดแล้วนะคะ ก่อนเข้าเรียนคุณต้องเอาหนังสือไปเตรียมความพร้อมค่ะ ถ้าคุณจำไพ่เจ็ดสิบแปดใบไม่ได้แล้วคุณจะตีไพ่ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นต้องจำไพ่ให้ได้ด้วยนะคะ โอเคไหม อืม ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาคุยนะคะ อืม เดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ให้เสร็จก่อน เอาแค่ ดวงนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ เป็นดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะ ไพ่ใบแรกค่ะ การงานการเงินความรัก ไพ่ใบแรกเป็น The Moon เลย มีความไม่สบายอกไม่สบายใจคิดมากเรื่องอะไรอยู่คะ ถ้าคุณมีหนี้สิน ถ้าคุณมีสถานการณ์ที่ไม่คงที่ ช่วงนี้เกิดอาการของการวิตกกังวล จิตตกคิดมากหน่อยกับปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาอาทิตย์ เหมือนจิตจะตกอยู่ลึกๆเนาะ <laughs> มีความกังวลหนักมากอะจิตจะตกอยู่ลึกๆทีเดียว The Moon เนี่ย มันมองไม่เห็นแสงสว่างแห่งปลายทางเลยนะ มันมีความรู้สึกว่าเราเจอสถานการณ์ที่มันเกินไม่เข้าคายไม่ออกมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องอึมครึมในหัวใจกระจิตกระใจไม่มีที่จะทำอะไรหัวใจระส่ำระสายไปหมดเลย น่าจะ เหมือนคิดเยอะคิดมากอยู่นะตอนนี้ อืม กำลังพยายามที่จะทำอะไรก็ตาม พยายามที่จะทำและพยายามที่จะมองไปข้างหน้าอยู่เหมือนกันนะอาทิตย์ แต่ว่า บางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกว่ามันมีแต่อะไรที่ถาโถมเข้ามา อืม เงินก็ไม่ค่อยสะพัด งานก็ใช่ว่าจะดีตอนนี้ ขยันทำงานนะ แต่งานไม่ค่อยดี อาจจะมาด้วยเรื่องของสุขภาพ อาจจะมาในเรื่องของจิตใจ ที่เป็นกังวลวิตกจริตวิตกหนักมาก มีเขาเรียกว่าพอเรามีเรื่องอะไรไม่ดี ไม่สบายใจ มันก็จะมีพลังงานลบๆอยู่ในตัวเรา เพราะฉะนั้นคุณกำลังดิ่งกำลังดาวกับพลังงานตัวเอง มันก็จะมีสิ่งที่ไม่ดีวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าชน น่าจะ ต้องเรียนรู้ที่จะแก้ไขค่ะลองทบทวนดูว่าตอนนี้เจอกับสถานการณ์ใดอยู่แล้วจะแก้ไขปัญหานั้นยังไงจริงๆคุณกำลังเรียนรู้กับการแก้ไขนั่นแหละแต่มันคงอยู่ในสภาวะของความอึมครึม อึมครึมที่ยังไม่รู้จะหาทางออกยังไงให้กับปัญหาของตัวเองนะจ๊ะอืม เหมือนคุณก็ได้แต่รอรอแล้วมองไปข้างหน้าว่าเมื่อไหร่หนอเราจะเราจะมีชีวิตที่ดีเมื่อไหร่หนอเราจะ พ้นจากสภาวะเหตุการณ์ที่เราเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่หนอเราจะ สบายอกสบายใจมีความสุขเหมือนชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยช่วงนี้คิดมากแล้วนอยหนักมากนะคะ จริงๆคุณมีคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะคนอยู่ข้างๆเป็นผู้หญิงก็ได้ที่อายุเยอะๆมีสตางค์หน่อยคนเนี้ย คอยให้คำปรึกษาชี้แนะหนุนชีวิตคุณได้นะคะเป็นคนที่หนุนนำชีวิตคุณได้ดีทีเดียวแต่ถามว่าบางสถานการณ์ที่เราเจออยู่มันเหมือนกับว่าบางทีคุณต้องตัด บางเรื่องออกไปจากชีวิตบ้างคุณจะแบกรับสิ่งต่างๆรอบตัวเรื่องทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้มีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจหรือคุณเพิกเฉยต่อการตัดสินใจค่ะ เบื่อมากกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ลังเลต่อการตัดสินใจใดๆทั้งนั้นใครให้ทำอะไรก็ไม่อยากทำไม่อยากรับไม่อยากรู้ไม่อยากตอบสนองกับใครทั้งนั้น เหมือนกับมันไม่สบายใจอ่ะอืม ขยันทำงานนะช่วงนี้มีมีความรู้สึกถึงความขยันที่จะทำงานทำมาหากินแต่ว่าการทำงานและทำมาหากินมันก็ไม่ค่อยตอบสนองกับ ความต้องการของคุณเช่นเงินเช่นงานก็ไม่ได้ไม่ได้ก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบโอ้ เป็นความรู้สึกที่กังวลหนักมากอ่ะ อืม พยายามทำงานทำในสิ่งที่คุณรักให้ดีที่สุดค่ะมันมีถึงงานทักงานเป็นการตอบแทนในเรื่องของเงินงานสร้างชีวิตสร้างรายได้คุณต้องพยายามโฟกัสกับเรื่องของงานให้มากกว่าที่เป็นอยู่นะจ๊ะเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาบางสิ่งบางอย่างตัดออกไปได้ตัดไปไม่ต้องเอาทุกเรื่องมาคิดไม่ต้องเอาทุกอย่างมาปวดหัวไม่ต้องเอาทุกอย่างมารวมกันพอมารวมกันแล้วคุณจะรู้สึกดิ่งช่วงนี้มีอาการของมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนหาทางออกกับ กับชีวิตไม่ได้การแก้ไขปัญหาหรือบางทีก็มาจากปัญหาเรื่องของสุขภาพสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพร่างกายตรงนี้ให้คุณระวังไว้ในเดือนนี้นะคะเกิดความอึมครึมหลายๆด้าน อ่า ผู้ใหญ่พูดอะไรก็ตามก็ก็อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากคนที่เขาอยู่ข้างๆคุณเขาอาจจะพูดด้วยความห่วงใยเขาทำอะไรออกมาก็ตามด้วยความห่วงใยคุณน่ะ ทำอะไรได้ก็ทำตามเขาสักนิดก็ได้เพื่อความสบายใจของเขาเขามีอำนาจในการที่จะดูแลคุณได้อำนาจในการดูแลเช่นเขามีสตังค์ <laughs> เขาสั่งได้ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นขอดู The Moon คุณหน่อย The Moon คุณคืออะไรคะ ระวังข้าวของเสียหายต้องเสียเงินเสียทองไปของชำรุดของต้องซ่อมอ่าของชำรุดของต้องซ่อม แล้วก็ อืม สุขภาพจิตหรือเสียเงินเสียทองไปกับการรักษาตัว ลาเสียเงินเสียทองไปกับการเดินทางได้เหมือนกันนะจ๊ะ ไพ่มาบอกว่าอะไรเนี่ยไพ่มาบอกว่าอืม คือบางทีคุณกำลังรู้สึกถึงการแบกรับกับครอบครัวค่ะ ครอบครัวที่คุณรู้สึกถึงการแบกรับหนักมากภาระที่คุณใช้จ่ายภาระของครอบครัว เหมือนคุณก็พยายามที่จะสร้างความมั่นคงสร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้เพื่อดูแลครอบครัวบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวนะหรือบางคนเป็นคนรักครอบครัวมากอยากให้ครอบครัวสบายแต่ครอบครัวก็มีแต่นำเรื่องเดือดร้อนมีแต่คนมาพึ่งพิงพึ่งพาอาศัยนั่นแหละช่วงนี้เกิดความกังวลใจแล้วทุกข์หนักมากนะทุกข์หนักมากจริงๆร่างกายก็ไม่ดีด้วยแต่ครอบครัวก็ยังเป็นกำลังใจให้กับคุณได้คุณเห็นครอบครัวคุณมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสคุณก็มีอารมณ์ที่จะมีความสุขตามไปด้วยนะจ๊ะอืม ในเรื่องของความรักเหรอในเรื่องของความรักก็มีความรักกับใครสักคนที่เป็นความรักที่มั่นคงนะแต่ความรักที่มั่นคงมองถึงสถานการณ์ที่ มั่นคงทางทางการคบแต่ไม่ได้มั่นคงทางอารมณ์เหมือนคนคนนี้เขาก็ไม่ได้ไปไหนจากคุณหรอกเขาก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะเขาก็สร้างความสุขให้คุณได้บ้างบ้างนะแต่ว่าคุณก็ไม่ได้มีความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกคุณยังมีความหวาดระแวงสงสัยใคร่รู้ในตัวเขาเหมือนคุณโดนอะไรหลายๆอย่างมาพร้อมๆกันเนี่ยทั้งเรื่องของความรักด้วยบางคนอยู่ในความรักที่เป็นความลับบางคนกำลังจะเผชิญกับความไม่รู้ว่าการหาทางออกไม่ได้ว่าเราจะออกไปทางไหนดี เหมือนมันก็มีความสุขในความรักแต่มันก็ไม่ได้มีความสุขในสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเป็น มีคนคนนี้เรามีความสุข แต่มี สุขหมายถึงสุขใจแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าคนคนนี้อาจจะ อาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวหรือเปล่าใช่ มันอาจจะมีความบาดหมางความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันสิ่งที่ทำมันไม่ตอบสนองความต้องการของตัวคุณเองด้วย นะจ๊ะ มันเป็นความรักที่อึมครึมจะรักก็ไม่ได้จะเลิกก็ไม่ได้จะตัดใจก็ไม่ได้ มันอยู่ในสภาวะที่หลายอย่างตอนนี้คุณเผชิญอยู่อาทิตย์ ไม่รู้เจออะไรมาแต่เจอมาหนักเหมือนกันนะทั้งเรื่องของความรักเรื่องของคนในครอบครัวเรื่องรอบคนในครอบครัวคือเรื่องรอบๆตัวคุณ สิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณเนี่ยก็เป็นผลกระทบต่อจิตใจคุณมากพอสมควรหรือสิ่งที่คุณแบกรับเงินทองก็มากพอสมควรที่คุณรับอยู่ตอนนี้ ค่อยๆคิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วคุณจะไปในทิศทางดีขึ้นความรักจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตคะ มันรักกัน มาเจอกันเพราะพรหมลิขิตบางคนเคยเดินจากกันไปแล้วแล้วกลับมาเพราะ Wheel of Fortune กลับมาก็ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกันเหมือนเดิม กลับมาพบกลับมาคุยกลับมารักแต่รักนั้นก็ยังทำความเครียดให้กับคุณ ความไม่สบายใจความเครียดความเจ็บช้ำรักนี้ยังย้อนกลับมาทำให้คุณต้องเจ็บช้ำบางคนเลิกกันไปแล้วแล้วกลับมาด้วยสายใยแห่งความผูกพันด้วยกรรมเก่าเหมือนพรหมลิขิตให้คุณต้องกลับมาเจ็บกับคนนี้อีก มันจะเป็นยังไงต่อไปหรอมันก็ทุกๆสุขๆแหละจริงๆรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะการที่คุณถือไพ่เก้าเหรียญการรักตัวเองมีประสบการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องของความรักเติบโตขึ้นรักตัวเองเป็นมากขึ้นอะไรปล่อยวางได้วางแบบนั้นน่ะมันจะไปในทิศทางที่ดีได้ แต่มันเจ็บนะถ้าคุณถือคนนี้ไว้คุณสองคนเป็นคู่กันไหมคะ คุณสองคนเป็นคู่กันไหม เป็นคนเก่าเด็กกว่าเป็นคนเก่าคนแก่ คู่ไหมคู่เวรคู่กรรมใช่เป็นคู่ที่ตอนนี้มันไม่ถูกต้องแล้วล่ะใครคนนั้นมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าคู่ตอนนี้ถ้าคุณกลับไปคบกับเขาและเขามีเจ้าของอยู่มันก็เป็นได้แค่คู่กรรมแหละนะ นะจ๊ะ คนนี้เป็นคนเก่าๆห่างกันไปนานแล้วย้อนกลับคืนมาอยากจะมาเริ่มต้นกันใหม่แต่การเริ่มต้นกันใหม่นั้นไม่ง่ายอาทิตย์มันไม่ง่ายจริงๆนะมันเหมือนใครบางคนที่ มีมี คนของตัวเองอย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีตามคำนองคองธรรมกลายเป็นเรา ถ้าเป็นคนรักเก่านะอาจารย์มองเห็นว่าถ้าเป็นคนรักเก่าเขาไปแล้วเขาไปแล้วคนรักเก่าคุณไปแล้วและกลับมาแต่ตอนที่เขากลับมาเขาไม่ได้กลับมาตัวคนเดียวเขามีคนอื่นอยู่แล้วนี่แหละไอ้สิ่งที่เราเคยเป็นที่หนึ่งตอนนี้เราจะกลายเป็นที่สองไหมหรือเราจะเป็นความรักในลับๆไหมนั่นแหละตัวคุณต้องคิดเอาว่าคุณจะไปทางไหน คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีเมษราศีพฤษภราศีเมษราศีตุล บางคนติดทะเบียนสมรสด้วยเนอะให้ระวังไว้ถ้าคุณเข้าไปดิวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วความรักนี้มันมีเจ็ดถ้วยขึ้นมาด้วยโดนขายฝันมาไหมหรือว่าฝันไปเองไหมว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปได้จะกลับมาอยู่กินร่วมกันมีความสุขร่วมกันเหมือนเมื่อในอดีตอดีตผ่านไปแล้ว ตอนนี้คือปัจจุบันปัจจุบันเขาโสดไหมปัจจุบันเขารักเราไหมปัจจุบันเรามีความสุขซึ่งกันและกันไหมและการที่เรามีความสุขและเขามีคนอื่นหรือเปล่า นี่แหละสิ่งที่คุณต้องคิด นะจ๊ะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหมคะ เช็ดรับ ระวังการถูกโจรกรรมข้อมูลด้วยของหายของเสีย การถูกแทงข้างหลัง The Devil รักทางไกล ต่างชาติได้ ต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนา วัฒนธรรม รักทางไกล คุณตอบตัวเองได้ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะอะไร เพราะรัก เพราะความช่วยเหลือ เพราะเงินทอง หรือเพราะเรามีใจ หรือเพราะกรรม คุณตอบตัวเองได้ คุณรู้ทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ค่ะ จริง แต่มันเหมือนคนทุกคนน่ะ รู้หมดแต่อดไม่ได้ อดที่จะตัดใจกับเขาไม่ได้ อดที่จะรักเขาไม่ได้ อดที่จะเลิกกับเขาไม่ได้ หรืออะไรก็ตามที่คุณอดไม่ได้ แต่คุณรู้ว่าการอยู่สถานการณ์ที่มันอึมครึมครึมเครือแบบนี้ คุณก็ไม่ได้มีความสุขนะ อาทิตย์ เลือก ชีวิตคุณเกิดมาใช้ชีวิตไม่ได้เกิดมาใช้เวรใช้กรรม เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หรือเลือกที่จะทุกข์แบบนี้ไปอีกนานแสนนานนะจ๊ะ อืมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอท ไอ เอ เอฟ เอ ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ